โสดาบันรู้จักอินรีหกพิกขุทั้งหลายอินรีหกอย่างเหล่านี้มีอยู่หกอย่างอะไรเล่าหกอย่างคือจักขุนซีโสตินรีคานินรีชิวหินรีกายินรีมะนินรีพิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแลอริยสาวกมารู้จักความก่อขึ้นแห่งอินทรีย์ทั้งหเหล่านี้รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอินทรีย์ทั้งหเหล่านี้รู้จักรสอ,อร่อยของอินทรีย์ทั้งหเหล่านี้รู้จักโทษอันร้ายกาจของอินทรีย์ทั้งหเหล่านี้รู้จักอุบายที่ไปให้พ้น อินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ตามที่ถูกที่จริงพิกุทั้งหลายเมื่อนั้นแหละอริยสาวกนั้นเราเรียกว่าเป็นโสดาบันผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเที่ยงแท้ต่อน,นิพพานจักตรสัสรู้ทำได้ในการเบื้องหน้า